เดี๋ยวพามาดู 4JA1 นะครับ ปั๊ม 12 มิล หัวฉีดตอน 5 รูโตนะครับ เทอร์โบเดิมนะครับ บูท30 สเต็ปใช้งานนะครับ ควันไม่ไหลนะ ไม่มีไอนะครับ ควันไม่ไหล ใช้งานจริงๆนะครับ นี่ใช้งานตลาดนัด <laughs> ครับ อันนี้ทำสเต็ปใช้งานนะครับ สนิมซิ่ง ครับ 12 มิลฝาสูง นี่ ฟังเสียงหน่อย เอาเบาๆพอนะครับ <laughs> เกรงใจเขา ก็ควันก็พอมีมั่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูควัน 12 มิลก็ต้องมีควันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า จ่ายน้ำมันได้เยอะนะครับ เดี๋ยวดูควันกันหน่อย ก็พอสมควรนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับ งบไม่แรงนะครับ สูตรนี้ แต่รถแรงแน่นอน เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะพาไปดู อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ครับผมเดี๋ยว เราจะพามาดู อัตราเร่งนะครับผมอัตราเร่ง D-max 4JA1 นะครับ เครื่อง Direct ปั๊มสาย อันนี้ ผมไปทำปั๊มมาต้องเล่าก่อนนะครับ ว่าผมไปทำปั๊มมาเนื่องจากว่า โซล่าเข้าเครื่องนะครับ น่าจะเป็นซีลแกนปั๊ม ที่มีปัญหา คราวนี้เนี่ยพอตอนถอดรื้อออกมาแล้วนะครับ มันเกิดว่าลูกปั๊มเนี่ยเป็นรอยด้วยนะครับพอเกิดลูกปั๊มเป็นรอยเนี่ย เราก็เลย ทำยังไงดีก็ช่างเขาเสนอราคามานะครับลูกปั๊ม11มิลของเดิมเป็น11มิลนะครับของเดิมติดรถมาเลยโรงงานเป็น11มิลของใหม่เป็น12มิลนะครับซึ่ง11มิลก็โตแล้วนะครับ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะว่าลูกปั๊ม11มิลเนี่ยไม่โตจริงๆมันโตเกือบที่จะสุดตารางของ 2,500 แล้วนะครับจริงๆปั๊ม D-max ตัวปั๊มสายอ่ะเขาเรียก 4JA1 ใช่ไหม D-max ปั๊มสายอ่ะ มันค่อนข้างเทพพอสมควรเหมือนกันนะครับเป็นปั๊ม3หูนะ โอเคนะครับผม ทีนี้เนี่ย พอแจ้งราคามานะครับราคามันหนีห่างกันไม่มากผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวขึ้นเป็น 12 มิลเลยดีกว่านะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็จะมีตอนหัวฉีดด้วยนะครับ ก็คือหัวฉีดเดิมเนี่ยจะเป็น 2 ชั้นนะครับ หัวฉีด 2 ชั้นเนี่ยมันก็จะออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ควันไม่ดำนะครับ ทีคันนี้เนี่ย ไอตัว เราก็อยากลองอ่ะพูด <laughs> เราอยากลองอ่ะแล้วก็เลยไปหาตามล่าหาหัวฉีด 4JB มาตอนเป็นชั้นเดียวนะครับ การตอนชั้นเดียวก็คือใช้เสื้อเดิมแหละครับ เสื้อเดิมก็ดูถ้าเราฝังลงไปเนี่ย ถ้าเราใส่ติดตั้งเข้าไปแล้วเราดูไม่ออกหรอกว่ามันเป็นหัวฉีดแตกหัวฉีดซิ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็เลยมาดูเอ๊ะ ยังไง มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบอัตราเร่งก่อนนะครับ อันนี้เราจะไม่อัดไม่เครียดนะครับ เราจะแบบใช้งานปกตินะครับ อันนี้ ผมก็กดแบบใช้งานปกติเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูควันกัน ครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ปั๊ม 12 มิลนะครับ บวกหัวฉีดตอน 4JB นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เมื่อวานนี้เติมมันไปเต็มถังนะครับปั๊ม 12 มิลหัวฉีดตอน 4JB นะครับ เครื่อง 2005 4JA1 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอัตราสิ้นเปลืองอันนี้ผมไม่ได้ทดสอบไกลมากนะครับ ทดสอบแค่ 70 กิโลนะครับหลังจากที่กลับมาจาก ผมก็ลืมถ่ายคลิปไปตอนเมื่อวานนี้วิ่งไปเกือบ300 โลนะ อันนี้วิ่งใหม่นะครับ เมื่อเช้านี้70 กิโล เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเติมได้เท่าไหร่นะครับ ปั๊ม 12 มิล กับหัวฉีดตอน 4JB นะครับ ในเครื่อง 4JA1 นะครับ 2005 Direct ปั้มสายนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเข้าสถานีจ่ายเชื้อเพลิงก่อน นะครับ รถเต็มสถานีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัดแรกที่173นะครับ300ไปพี่ ครับแล้วก็ออกจากสถานีจ่ายเชื้อเพลิงมาแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบอัตราเร่งนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับอัตราเร่งบูสต์การตอบสนองนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลยอ่ะช็อตนี้น่าจะได้แต่รถ ไฟแดงมา <laughs> รถไฟแดงมาต้องให้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ระหว่างนี้เรามานั่งคุยกันดีกว่า ก็คือนะครับ70 กิโลเมตรต่อ300 บาทนะครับที่ราคาน้ำมัน32 บาทนะครับกว่าๆผมก็จำไม่ได้เศษมันเท่าไหร่แต่รู้ว่า32 บาทตี32 บาท 50 ตังค์แล้วกันเป็น32 บาท 50 ตังค์นะครับ ลองบวกลบคูณหารกันดูนะครับสำหรับใครที่จะ ถ้าคิดว่าไหวนะครับถ้าคิดว่าไหวก็จัดไปนะครับ ถ้าคิดว่าไม่ไหวก็อย่าหยอง อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับผมไม่ว่าร้านปั๊มเขาก็ อันนี้คือรถผมเนี่ยคือเซตให้ประหยัดที่สุดในกรุ๊ป12 มิลหัวฉีด 4JB แล้วนะครับ เขาช่างเขาก็ว่าอย่างนั้นนะ <laughs> แต่การนี้เนี่ย ก็อัตราสิ้นเปลืองมันก็พอสมควรนะครับมันคือค่อนข้างกินนะครับมันออกไปทางค่อนข้างกินเลยแหละนะครับ ในส่วนตัวผมนะคนอื่นจะมองไงแต่ว่าเรื่องอัตราเร่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมว่าจะไม่ได้เร่งจนแบบว่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเนี่ยการทดสอบที่ผมจะทำให้ดูเนี่ยผมจะไม่ได้เร่งจนแบบ ตัวรถเนี่ยมันรอบมันสุดรอบหรือว่าอะไรผมจะเร่งแบบใช้งานปกตินะครับเพราะว่าไอ้ที่ผมขับเนี่ยผมไม่ได้ขับเร่งอัดหรือว่าอะไรตลอดนะครับคือขับใช้งานแบบปกตินะครับ ปกติเลยนะครับ <laughs> คือวิ่งไป เมื่อวานนี้วิ่งไปเยอะวิ่งไปเยอะอยู่แต่ว่า วันเนี้ยวิ่งไปแค่70กิโลนะครับเมื่อวานวิ่งไปเยอะแล้วก็เติมนะครับ เติมเต็มถังไว้แล้วบ้านผมก็อยู่แค่นี้แหละจากที่เราจะออกจากปั๊มเนี่ยไปถึงไฟแดงข้างหน้านี่ก็ประมาณ 2-3 กิโลนะครับประมาณผมให้ไม่เกิน4กิโลหลังจากเนี้ย ไม่ถึงเว้ย กะจากสายตาประมาณ2กิโลแค่นั้นเนี่ยประมาณ 2,000 เมตรนะครับอีกไฟแดงนึงเนี่ยนะครับบ้านผมก็ห่างไปแค่นี้นะครับก็คือเมื่อวานนี้ผมก็กลับเข้าบ้านเลยซึ่งก็บวกลบคูณหารแล้วก็70กิโลอ่ะ ที่ออกจากบ้านไปอ่ะนะครับ ลองดูเดี๋ยวเราลองดูนะครับ มารถโล่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบอัตราเร่งกัน ไปเลย ดูควันกันนะครับ โอเค นะครับ จบหลักสูตร 12 มิลนะครับ หัวฉีด 4JB นะครับ ตอนชั้นเดียว แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แก๊งชมรมปั้มสายของเรานะครับ ที่จะสนใจนะครับสเต็ปนี้นะครับ ถามว่าแรงไหมนะครับ ก็คือแรงนะครับ แรงอันนี้ผมบอกก่อนนะ แรงบิดเนี่ย ชัดเจนนะครับ ว่ามาจากเดิมอ่ะแน่นอนนะครับ